การงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 หนูสร้างสรรค์งานประดิษฐ์ เป้าหมายการเรียนรู้ รู้จักและเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ของใช้ได้อย่างเหมาะสม ประดิษฐ์ของใช้ในโอกาสต่างๆ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นได้ตามขั้นตอน ด้วยความเหมาะสม ประหยัด และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หนูสร้างสรรค์งานประดิษฐ์ เราควรทำสิ่งใดบ้างก่อนลงมือทำงานประดิษฐ์ ก่อนอื่นเรามารู้จักงานประดิษฐ์เสียก่อนว่างานประดิษฐ์ เป็นการนำวัสดุหรือเศษวัสดุมาประดิษฐ์เป็นชิ้นงาน มี 3 ประเภทคือของเล่น ตัวอย่างเช่น เรือจากขวดพลาสติก เครื่องบินจากไม้หนีบผ้า ของใช้ กระถางต้นไม้จากขวดพลาสติก พวงกุญแจจากผ้า ของประดับตกแต่งตัวอย่าง สร้อยข้อมือจากลูกปัด โมบายจากแกนกระดาษ มาดูขั้นตอนการทำงานประดิษฐ์กันบ้าง อันดับที่ 1 วางแผนการทำงาน อันดับที่ 2 ออกแบบชิ้นงาน อันดับที่ 3 ลงมือประดิษฐ์ ลำดับที่ 4 ประเมินผล ลำดับที่ 5 นำไปใช้ วัสดุหรือเศษวัสดุในท้องถิ่น ตัวอย่างเช่น เศษวัสดุจากธรรมชาติ เช่น ก้อนหิน ใบไม้ กลีบดอกไม้ เปลือกไข่ วัสดุสังเคราะห์ กระป๋องนมข้นหวาน ขวดพลาสติก กล่องลัง โหลแก้ว หลักการเลือกวัสดุหรือเศษวัสดุในท้องถิ่น หาง่ายในท้องถิ่น มีสภาพดี เลือกวัสดุเหมาะสมกับงาน ใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า มาดูตัวอย่างการประดิษฐ์กันบ้าง การคัดเลือกวัสดุในท้องถิ่นมาทำงานประดิษฐ์ เครื่องมันแห้งไปนิดนึง มาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานประดิษฐ์บ้าง อุปกรณ์สำหรับติดก็ได้แก่กาวชนิดต่างๆ เข็มและด้าย เทปใส แม็กและลูกแม็ก ต่อไปอุปกรณ์สำหรับเขียน ได้แก่ปากกา ดินสอ สีต่างๆ อุปกรณ์สำหรับตัดบ้าง เช่น กรรไกร คัตเตอร์ อุปกรณ์สำหรับเจาะ ก็ได้เครื่องเจาะกระดาษ สว่านไฟฟ้า อุปกรณ์สำหรับตกแต่ง สีชนิดต่างๆ กากเพชร ตัวอย่างการประดิษฐ์กระถางต้นไม้จากขวดพลาสติก ขั้นตอนที่ 1 สำรวจวัสดุหรือเศษวัสดุ ขั้นตอนที่ 2 คิดและวางแผนการทำงานประดิษฐ์ เราคิดว่าเราจะทำอะไร เสร็จแล้วก็เตรียมอุปกรณ์การทำงานประดิษฐ์ ให้เหมาะสมกับงานของเรา เสร็จแล้วออกแบบชิ้นงาน โดยร่างภาพกระถางต้นไม้ที่ต้องการ ลงมือทำงานโดยวาดรูปบนขวดพลาสติก ใช้คัตเตอร์มาตัดตามที่วาดไว้ เจาะรูใต้กระถางเพื่อใช้ระบายน้ำและเจาะรูด้านข้างสองข้างเพื่อร้อยเชือก พ่นสีสเปรย์ใส่กระถางพลาสติก รอสีแห้งและตกแต่งกระถาง ร้อยเชือกเข้าที่รูด้านข้างของกระถาง ขั้นตอนที่ 6 ประเมินผลการประดิษฐ์ ทดสอบความแน่นของเชือกก่อนเอาไปใช้งาน ขั้นตอนที่ 7 นำงานประดิษฐ์ไปใช้งาน ทีนี้ไปดูประโยชน์จากการทำงานประดิษฐ์กันบ้าง ฝึกความอดทน ฝึกความคิดสร้างสรรค์ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ประหยัดค่าใช้จ่าย สร้างรายได้แก่ตนเอง ภูมิใจในตนเอง สวัสดี